สวัสดีครับพบกับช่องกบอ้วน ชาแนลนะครับว่ากบอ้วน พามาเบิ่งการสานซุ้มนะครับ หรือว่าของขลังนะครับเนี่ยครับผู้หญิงก็สานได้นะครับเนี่ยครับผู้เฒ่าก็สานได้นะครับผู้หญิงเฒ่าๆก็สานได้นะครับ <laughs> เบิ่งนะครับเนี่ยครับ เป็น เป็นรายได้พิเศษเลยนะครับรายได้ดีมากเลยนะครับ โอ้ละว่าเราบ่เฒ่าครับ <laughs> เฒ่ายังบวนวะ <laughs> เอาครับประมวลกันไปนะครับเนี่ยครับเห็นว่าครับสานไปสานมานะครับ เนี่ยครับอ่ากบวนมามาทันเราขึ้นจอมนะครับ เนี่ยครับแกล้สานกันไปสานกันมานะครับนะครับแกล้กันไปแกล้กันมานะครับ เป็นเพื่อนซุ้มตาประกอบครับ ตามะกอกนะครับนะครับ ตามะกอกนะครับ นะครับ เอ่อเดี๋ยวกบวนเดี๋ยวพาไปเบิ่งตอนแล้วนะครับ ตอนเสร็จนะครับ เสร็จแล้วว่าสิสวยงามขนาดใดเด้อครับเนี่ยครับ สานเสร็จแล้วครับนะครับเบิ่งเราสานนะครับนะครับ นะครับเพิ่นได้แกล้กันไปแกล้กันมานะครับ นะครับ เป็นอ่าแม่ของกบวันนะครับ เป็นแม่นะครับเนี่ยครับเราสานนะครับเนี่ยครับเป็นอาชีพผู้ใดก็ เฮ็ดได้นะครับและถือว่ารายได้ดีนะครับค่าแรงขั้นต่ำเลยนะครับ ถ้าทำได้ครับ นะครับเดี๋ยวกบวันนี่พาเบิ่งตอนเสร็จนะครับอันที่เสร็จแล้วว่าเราสิสานงามขนาดไหนนะครับ ถ้าถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับอ่าเนี่ยเฮ็ดเฮ็ดแบบ ขันไว้ขังไก่ตีนะครับขังไก่ชนนะครับ ครับขังไก่ชนนะครับ ดีแล้วแล้วเหลาย่างดีนะครับเนี่ยครับเหลาติ้วย่างดีนะครับเนี่ยครับ นี่นะครับเนี่ยครับ ตรงนี้บาทนะครับเนี่ยครับรูปเลยนะครับไม่หัวว่าบาทนะครับ นะครับเป็นว่าครับโอ้ยครับผู้หญิงก็เฮ็ดได้นะครับ ทำไมว่าแต่ผู้ชายสิเฮ็ดนะครับเนี่ยครับโอ้ยอายเรานะครับแต่ผู้ชายบางคนนี่อายเรานะครับ ครับ แห่งประเภทอสมเนี่ยอายนะครับ <laughs> เดี๋ยวครับบอกกันไปนะครับ เพิ่งชมไปเรื่อยๆครับเรื่องการทำทำไปกับคลิปนี้อาจจะ ผมว่าอาจจะบ่ทายยาวนะครับเพราะว่าอาจจะตัดไปเป็นตอนแล้วเลยครับเนี่ยครับเนี่ยครับเราเฮ็ดจริงทำจริงนะครับ นะครับ เบิ่งฝีมือแล้วนะครับ นะครับ เฮ็ดจริงทำจริงนะครับนะครับ ในคลิปที่ดีมากเลยนะครับ นะครับ บอกเลยครับไม่ไม่ไม่หัวกับเบิดนะครับ นะครับไม่เขาก็ไปขอซื้อเพิ่นนะครับคันมันห้องของมีกะ อาศัยปู่ของของมาน้ำนะครับ อันนี้นะครับเนี่ยครับเนี่ยครับผู้หญิงนะครับเนี่ยครับเป็นแม่นะครับเนี่ยเราเฮ็ดครับ นะครับบรรยากาศหน้ากบวันนะครับหน้ากบวันนะครับอยู่ไฮอยู่นาเขาครับ เนี่ยครับเบิ่งเราเฮ็ดมีหลายแบบนะครับ นี่นะครับเมื่อกี้เพิ่งเอาขวดอันนั้นมาตีนะครับกบวันก็เลยตัดน้อยหนึงนะครับเนี่ยครับชมเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับกะกล้วยกันไปกล้วยกันมาภาษาบ้านกบวันก็คือกะใกล้กันไปใกล้กันมานะครับ อ่าดูให้จบนะครับ ดูให้จบจะมีตอนเสร็จแล้วนะครับ ตอนจบแล้วนะครับ ครับเพราะกบอ้วนก็คลิปนี้ก็ นี่ก็ต้องสิคำนะครับกบอ้วนก็ที่ก็ ให้เบิ่งตัดตอนเลยคือตอนแล้วเลยนะครับ นี่เฮ็ดหลายอย่างนะครับ ต่อเบิ่งอะไรเนี่ยครับ เดี๋ยววันไหนว่างๆจะมาดูให้ดูวิธีทำนะครับ จนจบเลยนะครับ อาจจะเบิ่งเป็นคลิปเป็นคลิปไปนะครับ นะครับ มาเฮ็ดจังไดเนี่ยนะครับมื้อนี้ก็ ผมว่ามาสมมาผู้หญิงก็เฮ็ดได้นะครับซุ้มครับของขลังครับ นะครับ นะครับเราที่ก็ว่าไงคือกล้วยกันไปกล้วยกันมาครับให้มันโค้งกันนะครับ ดัดให้มันโค้งโค้งขึ้นแล้วก็ นะครับ ครับชมมานำกันเลยนะครับนะครับ ถ้าอยากเฮ็ดอยากดูวิธีทำนะครับ วันไหนว่างๆเดี๋ยวก็วันนี้มาถ่ายเบิ่งจนว่าจบนะครับจนว่าจบคลิปเลยครับ อันนี้ก็ว่างก็ เดี๋ยวเบิ่งเฮ็ดนะครับ แต่ว่าบอกไงคือสานกันไปสานกันมาแล้วครับแล้วก็โค้งขึ้นนะครับ ขึ้นไปแล้วครับนะครับ นี่ครับเราก็สานไปสานมาเมื่อนี้เราว่าเราเอาแล้วเราว่าคำพอดีนะครับ นะครับเราก็ติพลิกมาแล้วครับนะครับพลิกมาแล้วครับสารไร้นี่นะครับอันนี้ครับ พลิกมาแล้วครับสานขึ้นสานขึ้นนะครับโค้งขึ้นโค้งขึ้นนะครับอันนี้กระบวนที่พาไปเบิ่งกันแล้วเลยนะครับอันนี้ครับ อ่านี่นะครับมันที่เสร็จแล้วนะครับนี่ครับเราเฮ็ดแล้วแล้วครับ ฝีมือแล้วนะครับนะครับ ฝีมือผู้หญิงนะครับ นะครับ ฝีมือแล้วครับเสร็จแล้วนะครับเนี่ยครับของขลังนะครับครับ นะครับคือของขลังนะครับ ของขลังหรือซุ้มนะครับสังไก่นะครับ ดีนะครับเราเฮ็ดครับเนี่ยครับ อ่าเขาขังสามารถขังไก่ตัวละเป็นหมื่นขังเลยนะครับ นะครับ สบายเลยครับนะครับ ผมสวยงามนะครับ นะครับ ผมมันพาเบิ้งเลยนะครับนะครับ นะครับ ครับเป็น นะครับ โอ้งามนะครับนะครับ เสร็จแล้วนะครับนะครับจบแล้วนะครับนะครับ นะครับผู้หญิงก็ทำได้นะครับ ครับผมว่างกติขอจบคลิปซ้ำนี้นะครับสวัสดีครับ